ล่าสุดขึ้นดอยใช่ไหมยังไงเล่าหน่อยเล่าหน่อย
ใช่ใช่ใช่ครับ เออเป็นดอย ทางไปอินทนนท์จำไม่ได้ชื่ออะไรแม่วินแม่วางอะไรแถวๆนั้นอะไรเงี้ยก็เป็นการไปโรงเรียนบนดอยที่เขาค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรลำบากอะไรเงี้ยครับก็ไปแบบว่ามอบเสื้อกันหนาวมอบกระติกน้ำหรืออะไรต่างๆให้เขาอะไรเงี้ยเป็นโครงการร่วมกับ CCF มันเป็นแบบเป็นโครงการที่เขาทำอะไรอย่างงี้เพื่อเด็กดอยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
เป็นไงพอลงพื้นที่จริงแบบเห็นความลำบากของเขาอ่ะ
อุ้ยอ่ะ เขาผมไม่รู้สึกว่าเขาลำบากเลยพี่ที่ผมเซอร์ไพรส์มากอย่างหนึ่งนะ ตอนเดินไปอ่ะน้องๆเขาแบบ ทักเราก่อนเลยอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับแบบพูดชัดฉาฉานทุกคำผู้หญิงก็คือถอนสายบัวใส่อ่ะแบบ
อ๋อ
สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยทุกคนเลยแบบ น่ารักมากๆเป็นน้องๆน่ารักมากๆแล้วก็เราก็เห็นแล้วแหละว่าโรงเรียนเขาค่อนข้างจะขาดแคลนนู่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีกิจกรรมทำด้วยกันเช่นแบบว่าเราก็ไปช่วยทาสีพวกเครื่องเล่นโรงเรียนเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปทำแปลงเกษตรให้เขาเขามีอยู่แล้วแหละเราก็ไปช่วยทำเฉยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะ
ไปกี่วัน ไปแล้วเจอแบบว่าปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหมคะได้คุยกับชาวบ้านหรือน้องๆไหม
มีครับคือที่น่าสงสารคือ พอโควิดอ่ะน้องเขากำลังได้ทุนแบบว่าได้ทุนจากรัฐบาลอะไรเงี้ยครับมาสร้างอาคารใหม่สร้างตึกเรียนอะไรเงี้ย
อาคารเรียน
อาคารเรียนแล้วก็อาคารนอนด้วยเพราะว่าโรงเรียนเนี้ย บางเด็กบางคนเขาอยู่ไกลมากๆไกลกับโรงเรียนแบบ10-20 โลบนดอยมันไกลมากนะฮะแล้วเขาก็เลยจะสร้างหอนอนสร้างอาคารเรียนให้แต่ว่าผู้รับเหมาโกง ก็คือมีแค่เสาเข็มอะปักอยู่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โหใจร้ายมากเลยว่ะแบบโกงเด็กโรงเรียนที่เขาขาดแคลนอะไรเงี้ยใจร้ายมากๆซึ่ง เราก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ไปทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจุดประกายเราเหมือนกันนะว่าถ้าเราว่างหรือว่าเราชวนทีมเพื่อนๆเราไปอะน่าจะดีนะมันสนุกด้วยมันแบบ นอกจากได้ช่วยเด็กอ่ะมันได้บรรยากาศด้วยความรู้สึกผมอะคือบรรยากาศ เขาท้องฟ้าธรรมชาติทุกอย่างมัน simple และเรียบง่ายสวยงามมากๆอะไรเงี้ยซึ่ง
นี่คือครั้งแรกที่เราไปบนดอยแบบนี้ป่ะ
ใช่เป็นครั้งแรกที่ดีมากเพราะมันจุดประกายผมเลยผมเชื่อว่าถ้าเรามี power มากพอกว่ามากกว่านี้หลังจากนี้เราจะทำโครงการอย่างนี้เหมือนกัน
จริงๆไบร์ทรู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
เออไปไม่รู้จักมาก่อนครับไปกับผู้ใหญ่ครับ
อ๋อ
ใช่
ถ้าไปนี่จะไปจุดเดิมหรือว่าจะไปจุดอื่นๆไหมคะ
จุดอื่นครับไปจุดอื่นเพราะว่าก็ไปคือแล้วแต่เราแหละเราเห็นจุดไหนเรารู้สึกว่ามันทัชเราเราก็จะไปช่วยจุดนั้นไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่
อ๋อ จริงๆเรื่องปัญหาบนดอยมันมีหลายอย่างไปอย่างเช่นเสื้อผ้าน้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอาหารการกินการศึกษาด้วย
อ่า อาหารก็สำคัญเหมือนกันแต่ว่าที่ผมรู้สึกว่า สำคัญมากๆเลยคือเรื่องเกี่ยวกับตึกเรียนของเขาที่
อาคารเรียน
อาคารเรียนใช่ทุกคนช่วยได้ง่ายๆอาจจะแค่โอนเงินคนละ10 20 100อะไรเงี้ยสมทบทุนให้กับโครงการที่เขาทำจริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันจะดีมากแล้วก็เสื้อกันหนาวอะไรเงี้ยก็จำเป็นเพราะบนดอยผมไปช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยมันอาจจะไม่ได้หนาวมากแต่มันก็หนาวอยู่ดีมันเริ่มแล้วมันเริ่มหนาวมากผมเลยคิดว่าถ้าเป็นแบบปลายปีหน้าหนาวจริงๆตอนกลางคืนเนี่ยมันน่าจะหนาวแบบมากๆเลยอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ใครมีเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ส่งไปช่วยได้เพราะว่าเด็กๆที่นั่นน่ะ ชุดนักเรียนไม่มีนะครับเป็นชุดที่แบบนานาชาติอ่ะชุดนักเรียนโรงเรียนนะโรงเรียนนี้มั่วซั่วหมดเลยบางคนก็ใส่ชุดหม้อห้อมชุดธรรมดาชุดแบบ ชุดที่มีอ่ะบางคนกางเกงขายาวไม่เท่ากันอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยแบบ ใครที่มีเสื้อผ้าไม่ได้ใช้หรือว่า
บริจาคได้
บริจาคได้หรือซื้อใหม่ให้เขาก็ได้หรือว่าเราใส่ไม่ได้แล้วก็ให้เขาก็ได้แบบมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เห็นค่าแล้วอ่ะแต่สำหรับเขาอ่ะมันมีค่ามี value มากๆใช่ครับ
พอได้ไปจริงมันเปิดโลกไหมแบบ
โอ้ยเปิดโลกมากจริงๆพี่เปิดโลกแบบ เราอยากทำบ้างเลยอ่ะเพราะเรา ตอนนี้ผมตักข้าวกลางวันให้น้องๆอ่ะแล้วเราก็เห็นน้องๆแบบก็แค่แบบขอบคุณค่ะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเนี่ยคือ
มันอิ่มใจ
บริสุทธิ์อ่ะ มันคือความรู้สึกที่มันบริสุทธิ์จริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออ มีความสุขว่ะ
อยากร่วมกับแฟนคลับไหมคะหลังจากเราไป
จริงๆก็อยากนะแต่ยังคิดอยู่ว่าจะยังไงดีนั่งรถกันไปก็น่าจะไกลอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่ามี plan คิดไว้อยู่ว่าอยากทำอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า
อาจจะเร็วๆนี้อาจจะปีหน้าจะได้ทำกัน
เคลียร์คิวให้ได้ก่อนค่ะ
อ่า
<laughs> ได้อยู่แล้วคิวไม่ได้เยอะขนาดเนี้ย
ใครได้
ว่างเยอะครับจ้างได้ครับ
เออแล้วล่ะอ่ะ
อ่ะ
เรื่อง
ไปเรื่อง privacy เกี่ยวกับสำคัญมากเราก่อน
อะไรนะครับ
privacy เรื่องความปลอดภัยอะไรของเราเราเองรู้สึกว่ามันสำคัญไหมในการออกงานแต่ละงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
privacy ครับ privacy คือความเป็นส่วนตัวเหรอครับ
ใช่แล้วก็เรื่องการที่แบบมีการดูแลรอบตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ออกงานอย่างเงี้ย
ความจริงแล้วผมยังไม่เคยเจออะไรที่มันรู้สึกว่าคุกคามผมเลยคิดว่า มันก็จำเป็นแต่อาจจะไม่ขนาดนั้นซึ่งมีก็ดีอำนวยความสะดวกผมแบบว่าเราให้เดินทางไปไหนอะไรง่ายอะไรเงี้ยมันก็ดีมากๆแหละแต่ว่า จากที่เราเคยดูคลิปต่างประเทศอะไรเงี้ยมันมีไงศิลปินที่แบบว่าอยู่มีใครก็ไม่รู้เดินแล้วมีดมาจ้วงบ้างหรือว่าถูกรุมทำร้ายถูกอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็จำเป็นเหมือนกันนะ
อ๋อ ค่ะบางทีเนี่ยบางคลิปก็แบบว่าการ์ดกั้นไว้แต่ว่าแฟนคลับยื่นจดหมายดอกไม้ก็ไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้ผมว่าก็สงสารคนที่อยากจะให้นะว่าเขาไม่ได้หวังอะไรตอบแทนนะเขาก็หวังแค่จะให้อะไรเงี้ยแต่เขาอยากให้แต่ว่าก็ต้องดูกติกางานด้วยเขาอาจจะมีจุดที่แบบว่าเฮ้ยมอบของกันตรงนี้นะให้ของกันตรงนี้นะอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องทำตามกติกาแต่ว่าถ้ามันไม่ได้มีอย่างนั้นแล้วแบบ ยื่นมาผมก็เข้าใจการนะว่าเขาถูกบีบมาว่าให้พาศิลปินไปหรือให้พาคนคนนี้ไปให้ปลอดภัยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็สงสารคนให้นั่นแหละเพราะเราเข้าใจไงทุกครั้งเวลาผมเห็นแฟนคลับจะให้อะไรผมก็ถ้าเราเห็นด้วยตาเราเราก็จะยื่นไปหยิบทุกครั้งเพราะเราเข้าใจความรู้สึกแบบมันอกหักอะเตรียมของมาจากบ้านอะ
ค่ะ อ้อ
บางคนทำ handmade อะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาให้ศิลปินที่เราชอบแต่ว่า เขา
ไม่ได้ให้
เขาไม่ได้หยิบมันไปเขาไม่ได้รับไป
ค่ะ
ซึ่งถ้าเขาเห็นแล้วไม่ได้รับผมว่ามันเจ็บใจกว่าอีกนึกออกว่าอะไรเงี้ยผมก็เลยว่า
ค่ะ
อาจจะต้องอยู่ที่ตัวศิลปินด้วยอาจจะต้องคุยกันนะว่าเฮ้ยถ้ามีให้ของก็รับ
ค่ะ
ต้องรับนะ
ถ้าไม่ใช่งานอีเวนต์ล่ะคะแบบว่าไปแบบไปเที่ยวนู่นนี่นั่นมีแบบว่าความแบบความเป็นส่วนตัวเราหายไปบ้างไหมคะ
อ๋อแน่นอนหาอยู่แล้วครับ
อาอันนี้เรารับมือยังไงหรือว่าเราแบบโอเคยังไงบ้าง
รับมือเหรอครับมันรับมือได้ไม่กี่แบบหรอกมันป้องกันได้โดยการที่ถ้าเราไม่อยากเจอคนเราก็ไปที่ที่คนน้อยๆแต่ถ้าที่ที่เราอยากไปมันดันเป็นที่ที่คนเยอะเราต้องทำใจเพราะเราขายกินไปแล้วครับความส่วนตัว
เออๆๆอย่างลุกเราเองภาพจำมันเยอะมากอย่างเช่นสีผมเนี่ยต้องมีการปลอมตัวอะไรไหม
ความตัวไม่ค่อยนะส่วนมากผมใส่หมวกแต่ว่าไม่ได้ใส่เพราะพรางตัวผมว่าผมเสีย
อ๋อเหรอ
<laughs> หัวฟู
เออๆๆ
เออแต่ว่ามันผมว่ามันไม่มีอะไรหรอกคือต้องเข้าใจกันสองฝ่ายตัวสมมติว่าไบร์ทไปกินข้าวร้านอาหารร้านหนึ่งกำลังนั่งกินข้าวอยู่มีคนอยากถ่ายรูปมันก็อาจจะแบบ ก็ต้องคิดว่าเอ้ยเขากินข้าวอยู่หรือเปล่ารอเขากินเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยผมว่า
อา
ถ้าต่างคนต่างถอยคนละก้าวน่าจะโอเคอย่างเรากินเสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายกับเขาก็ไม่ได้เหนื่อยสาหัสอะไรอะไรเงี้ย
แต่ส่วนใหญ่แฟนคลับ
ใช่แฟนคลับน่ารัก
อะไรนะครับ ใช่แต่ของผมน่ารักอย่างบางทีเรากินข้าวอยู่เขามาขอถ่ายแล้วผมหิวจริงๆเงี้ยผมก็บอกว่าพี่ครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆผมขอกินก่อน
กลัวว่าภาพมันออกไปไม่สวยไหมแบบ
บุฟเฟ่ผมมันแค่ชั่วโมงครึ่งผมขอกินแป๊บนึงพี่แต่กินแต่ผมไปหาเลยอะไรเงี้ยแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก